ซ้ายมือมีตัว
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ผมจะไป finish มัน เฮ้ยโห อืมไปแล้วเพชรฆาต อ้าวนึกว่าตายโอ้โหเอาเมาส์ออก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืน ISO อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเล่นช่วงแรกๆตอนซีซั่นห้าเข้าก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกเลยนะครับจนมันมี buff เข้ามานะครับมันมี buff มาสองอันนะครับก็คือเพิ่ม movement speed แล้วก็เดินเร็วขึ้นในขณะเล็งครับมีสองตัวนะครับก่อนหน้านี้ปืนมันค่อนข้างหนักนะครับเท่าที่ลองเอาไปใช้นะครับมันเล่นได้คล่องขึ้นนะครับเดินยิงได้ดีเลยครับตอนเข้า scope ก็ไม่เดินช้าแล้วนะของแต่งนะครับทุกอย่างจะคล้ายๆเซตเดิมเลยยกเว้น tac laser นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนมาใส่เป็น rear grip อันนี้แทนนะครับเอาปืนลงเร็วขึ้นแล้วก็เล็งเร็วขึ้นนะครับอาจจะเล็งเร็วไม่เท่า tac laser นะครับแต่ว่าปืนมันก็ได้ความคล่องอีกด้านหนึ่งมาแทนนะครับแล้วก็ไม่มีข้อเสียเลเซอร์สีเขียวด้วยนะครับส่วนของแต่งที่เหลือก็เซตเดิมเลยนะครับบาเรลเป็น Nightshade นะครับเพิ่มระยะ damage แล้วก็ recoil control นะครับได้เก็บเสียงมาด้วยแล้วก็แม็กแน่นอนปืนนี้ต้องใส่ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ optic ผมเปลี่ยนจาก Mini Reflex เป็น Solo Zero นะครับแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะท้ายเป็นเล็งเร็วเหมือนเดิมนะครับก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยว่า buff มาแล้วมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมตามดูผม live stream บน Twitch ที วี ด้วยลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับ โอ้ยไม่มีฮอเลยว่ะแถวนี้โอเคมี shop อยู่พอได้กายเวนเจอร์ ดูทรงไม่น่ามี
ผมไม่เห็นใครเลยนะ
โอเค ใครอยู่ใกล้อันนี้ไหมอ๋ออยู่ชั้นล่างดีกว่าไม่มีนะไกลๆลงปั๊มมั้ง เดี๋ยวผมรอ shop เลยนะ โอ้โหรวยจัดๆใครเหลือซื้อ ยู เอ วี ไม่ก็ชุบได้เลยนะ กอดเต็มละ
ผมช่วย ยู เอ วี อันหนึ่งละ
โอเค <coughs> เดี๋ยวผมเก็บ bounty หนึ่งเปิด ยู เอ วี ได้เลยนะเผื่อข้างล่างมีตัวเนี้ย โอ้โหเหงาเหงาจัด
ไม่มีคนเลย
<laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย ลายเครื่องบินแท้ๆไม่มีคนลงเลย ขอใครมี trophy ปะมีไหม
ก็ได้เก็บมา
ไม่มีเลย
โอเคไม่เป็นไรไปวัดใจเอาไม่มีหรอกคำว่าโดนข้าวต้มมัดแตกสี่ มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าผมอยู่หลังพวงมาลัย <laughs> เฮ้ยมันบวกกันปะโอ้จังหวะดี เดี๋ยวลงตรงกระท่อมเลยแล้วกัน ไป
ให้เปิด ยู เอ วี อีกไหม
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
อ่ะโอเค
เฮ้ยชั้นหนึ่งหมดเลยชั้นหนึ่งหมดเลย
แขนตึก ซ้ายมือมีตัว
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โหด
โห perfect เฮ้ยใช้ตังค์กันไหม เดี๋ยวผมเอารถไปเดินไป shop เลย
ไม่
ข้างในมา
เพราะข้างใน
โอ้บนบนฮอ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  ลงแจกกระสุนสักหน่อยว่าโอ้โหไกลไปว่ะ สักหน่อยวะ ห้าวหน่อย ห้าวห้าวเด็กมันห้าว แจกกระสุนสักหน่อยเด็กมันห้าว
แต่ว่าเหรียญใส่
เดี๋ยวซื้อชุบกัน ตีฮอแม่งไปแล้ววะ ไปเอามงกุฎก็ได้ปะโอเคไม่เป็นไร
เก็บเดสเลนมา
โอ้ยโล่งๆเลยเฮ้ยเยอะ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 
ฮีโร่ตัวหนึ่ง
นักตัวหนึ่ง ผมปั๊มกรอบมั้ง
บนบนบน
หลังหลังหลัง
บอลบอลน็อกบอลน็อก
โอเค
อื้อหือยิงฟรีเลย มันมีเซลล์หรือเปล่าน่ะ
ไว้ละโอ้โหมันแอบหลืบนี้
เอ๊ะ
โอ้โหดูเนี่ย <laughs> มันอยู่ในหลืบนี้ได้ไงวะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวไปเก็บโกดข้างบนกัน ผมลืมรถว่าจอดตรงนี้ ทำไมส่งเหมือนมีคนเลยวะ จอดตรงนี้ก่อนนะ
ได้ปืนหาย
เฮ้ยนี่ไงไอตี้ฮออ่ะปะเอาตี้ฮอดีกว่า ที่แม่งห้าวใส่เราอ่ะ มันอาจจะโกดเยอะนะ
แคมป์บ้านซะด้วย
บ้านเหลืองมี น็อกตัวนึงน็อกตัวนึง มีใกล้บ้านตัวหนึ่งนะใกล้บ้านเหลืองอะที่ที่เข้าไปกันอะ ตอนแรกเห็นอยู่ชั้นหนึ่ง นั่นหนึ่ง เหลือไอ้บ้านนี่นี่ตรงนี้นึง ตรงนี้ตรงนี้ ตัวเดียวละ ไอ้พวกเวนฮอห้าวอ่ะ <laughs> โอ้ขับฮอมาแคมป์บ้าน นี่ระเบิดมันเหรอ
ไม่ปาระเบิดอะ
คนไปคนมา แถวเนี้ย
ยูวีให้ยูวีให้
โอเคอยู่บนบ้าน
เฮ้ย
โดนมึงโดน
โดน
ผมจะไป finish มัน เฮ้ยโห แม่งตันหมดพอดีต้องยิง
มัน
ฮอมันเลือดเท่าไหร่วะเช็คแป๊บ เฮ้ยตีอยู่มา
เดี๋ยวผมไม่ขับ มีโทฟี่นะเก็บมาให้ละ
เฮ้ยโยนโยนใส่ฮอกันเนี่ยขึ้นตรงนี้แล้วโยนใส่เลยเนี่ยเนี่ยโดดข้างในแล้วโยนใส่เข้าไปข้างในเลยเออ เออไป มันโดนบวกอยู่
ผมเคยโยนใส่มันไหลลงอ่ะ
คัตเตอร์
เคลียร์เคลียร์ mark เก่าเลยเคลียร์ mark เก่าเลย เฮ้ยนี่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  เดี๋ยวผมจอดขวาขวานะ โอเคลงได้เลยลงได้เลย
เอ้า
เฮ้ย position โอ้โหยังโดนอีกเหรอเนี่ยไกลขนาดนี้
โอ้โห
เฮีย
อ้าวหลัง
นั่นมึงนะหน้าผมมีคนหนึ่ง โอ้ทั้งตีเลยเย็ดเป็ด กลางวงล้อมโอ้โหหน้าสุดท้ายน็อกไอ้เฮียหนี airstrike อย่างไกลไม่น่าเดินตามรถคันนี้มาเลยวะ ล่อมหาตีนดี
อืมมานี่ เตรียมไว้เลย
กล่องก่อนนะกล่องก่อนนะ
มันขึ้นไวเลยเมื่อกี้
เนี่ยโซนนี้มีอีกนะทั้งตีเลย ตายโคตรเศร้าเลย
ผมซื้อโยเวียนหนึ่งผมติ๊กตังค์ไว้ให้ อันเนี้ยพี่ตังค์ไว้ให้ละ
โอเค
เอาไว้ซื้อชุบ
ปะวงมาละ
เต็มแล้วอะ
มาขึ้นเลย โอ้โหห่อเลือดยังดีไม่โดน airstrike ดันบ้านหน้าแล้วกันนะทั้งตีเลยทั้งตีเลย บ้านซ้ายเยอะมากเดี๋ยวผมจอดเขาขวานะบ้านขวามีตัวหนึ่งนะขวามีตัวหนึ่งลงเลยครับลงเลยลงเลย มันดันมันดัน น็อกตัวหนึ่ง เฮ้ยมีตัวแจมมันเฮ้ยบนหอคอยแจมบนหอหอคอยแจมระวังระวัง คัตเตอร์ลง
ลงหัวเคาน์เตอร์ลงหัว
หอคอยยิงมา
หลบไม่ได้หรอคอยมาเมื่อกี้
แลกกันไป
หมดแล้วหมดแล้วข้างล่างหมดแล้วข้างล่างหมดแล้ว
หอคอยมันน็อกตัวหนึ่งอ่ะ
เหลือหอคอยเดี๋ยวผม หอคอยแม่งสไนแคมป์ป่ะ
ก็เอาเกาะเปล่าไม่เห็นมีไม่มีเกาะ
ไอ้พวกเวน โอเคเดี๋ยวเราเฮียไม่มีรถออกด้วยว่ะ เราต้อง <laughs> วิชานินจาหลบกระสุนไปเรื่อยๆอ่ะโอเควงดีว่ะ
เฮ้ยวงวงได้อยู่
ผมไปบ้านเหลืองกัน
ไหนวะ
หอคอยนั้นมันควรโล้นอ่ะมันควรโดน airstrike ไล่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องข้ามนะ เพราะว่าถ้าเราข้ามช้ามันจะโล่งเหี้ยๆเลย ผมว่าวงหน้าไงก็ไม่อยู่กับเราว่ะ โซนนี้มันมีสลิงใหม่ขึ้นไหมไม่มีใช่ปะ เนี่ยไอตีนี้สี่คนเนี่ย เดินเรียงแถวเลยเฮ้ยขึ้นขวาก็ได้นะมันเอ้ยไม่ใช่ละไอ้แม่งกลับมาว่ะ ผมวัดใจสลิงให้อยู่ไหนครับ เสียงมันอยู่ไหนหมดเลย เล่นแบบนี้แหละ โอ้วงดี เฮ้ยเจอละ ตายหันมาเจอพอดี
ไม่โดดเอาข้างบนนะพอดีเลย
อื้อหือหัวเราะ
เอาโกนมาใส่
นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง พลาดแล้วที่ไม่ขึ้นข้างบนอย่าตกนะตกทีจบเลย มันไม่มาละ มันวิ่งล่างละ เก็บเอาดีกว่า ผมไปดึงบาเลตมาก่อนดีกว่า
อื้อหือยิงฟรีเนี่ย
สามนัดเน้นๆ โอ้ยวงอยู่กับเราอีกแล้ว
ซื้อวง ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ที่ลานจอดรถยังไม่หมดนะ ว้าวเฮ้ยเล่นทางไฮเวย์ได้อยู่
นอกกระสุนนะ แตก
โอ้โหกะลูกปืนยาก
ผมต้องดูข้างล่างก่อนเฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีลงช่วยหน่อย อ๋อเพิ่มอยู่ในข้างใน ขวาเรามีนะข้างข้างล่างหรือข้างในนี่แหละ
หลัง
ข้างไอข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออมีคนลง
อ้าวอยู่ในตึกตาย <laughs> ไป เดินไปเล่นข้างหน้า เยี่ยมมากก่อน
ตายตายตาย
นั่นแน่ท่านแน่
เกือบแล้ว
กรอบหนึ่ง
ยู วี เลยกัน
โค้ดมาละข้างหน้าเนี่ย น็อกตัวนึงน็อกตัวนึง ผมชุบให้
ทีมไว
เหลือสามคนในนั่นทางเนี่ยห้องน้ำเนี่ยเห็นปะห้องน้ำเนี่ยกลางกลางอ่ะ ผมเห็นวิ่งเข้าไปติ้น
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ข้างๆอ่ะ สโมกไม่มีสโมกเลย
อืมไปแล้วเพชรฆาต อ้าวนึกว่าตายโอ้โหเอาเมาส์ออก เดี๋ยวตัวเดียวละ
ดาว
เฮ้ย
ดาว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 
<laughs> เออเออเออเข้าหัวไป <laughs> จบสวยเฉย